อันนี้เป็นหยวกกล้วยบ่อ้าย
แม่นครับ
โอ้บ่ฟักใส่เขียงดีๆเนาะ เอาตามสะดวกแม่นบ่คือจังว่าแม่นฝานบักฮุง
แม่นคือยำบักหุ่งเลย
โอ้สับว่าแม่นฝานบักฮุงอีหลีพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่นี่กำลังสิเฮ็ดหยังค่ะ เอาอ้ายนี่กำลังสิเฮ็ดหยังค่ะอ้าย
อาหารไก่ครับ
อาหารไก่ ก็คือเอา
ไก่ไข่
หยวกกล้วย
หยวกกล้วย
ต้องผสมหยังอีกบ่จ้านี่
ผสมห้ำกับหัวอาหารเล็กหน่อยครับ
โอ้หัวอาหารส่วนหน่อย แต่ว่าห้ำหลายกว่า
แม่น ห้ำ
อีหยังหลายกว่ากันหยวกกล้วยนี่คือสิหลายกว่าหมู่แม่นบ่
กล้วยนี่สิหลายกว่าหมู่
เพิ่นกินดีบ่ล่ะค่ะนี่
กินดีครับ กินดี
อ๋อ ก็คือหยวกกล้วยนี่ให้ทุกมื้อบ่คะหรือว่าจะเปลี่ยนเมนูให้เพิ่น
จะเปลี่ยนสลับแหนแดงแหน่ผักบุ้งแหน่นะครับ
โอ้แหนแดงแหน่ผักบุ้งแหน่
เปลี่ยนแต่ละขาบ
โอ้ก็ซ้ำใส่ชูรสให้กินเนาะ
แม่น
เปลี่ยนรสชาตินะคะ ขนาดคนเฮากินแต่ป่นหลายก็ยังเบื่อแม่นบ่ <laughs> ผักสีเขียวนี่ได้เบิดทุกผักอยู่บ่อ้ายหรือว่าจั่งใด
ได้อยู่ครับผักสลัดก็ได้ครับ
โอ้ผักชูรส ผักตำอีหยังก็ตำลึงเด้เนาะที่เห็นเอามาให้ อ่าพี่น้องคะบางเทื่อเพิ่นก็ได้กินกล้วยสุกเนาะอ้ายเนาะกล้วยสุกๆบักหุ่งสุกๆจั่งซี้นะคะเราก็สามารถเอามาเป็นวิตามินให้เพิ่นได้ แล้วก็ผักสีเขียวนี่เป็นอิหยังที่กินดีแรงนะคะเราก็จะปลูกไว้บ่ได้ขาดเลยในสวนเรา โดยเฉพาะหยวกกล้วยนี่เป็นอิหยังที่แบบลดต้นทุนได้ได้ดีแรงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เวลาเราแต่งหน่อกล้วยนะคะ แบบเวลาแบบกล้วยที่เราตัดออกหรือว่าต้นใดที่แบบว่ามัน มันบ่เป็นตาเอาจั่งซี้นะค่ะ แบบเราได้ตัดเครือตัดหยังแล้ว นี่ล่ะค่ะเราก็เอามาเป็นอาหารให้ไก่ให้ปลาเรา ปลานี่ในสระก็บ่ได้แบบว่า ให้หัวอาหารเด้ค่ะพี่น้อง อยู่นี่คือจะเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะคะลด ต้นทุนแล้วก็บ่อยากมีภาระนะค่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะถ้าเราเฮ็ด เฮ็ดแล้วมันรู้สึกว่าเป็นภาระมันก็จะเมื่อยค่ะ มันสิทุกข์นะคะ มันบ่แม่นสร้างความสุขให้เจ้าของค่ะ มันสิกลายเป็นความทุกข์เนาะอ้ายเนาะ อ่าเป็นจั่งใดอ้ายมาอยู่นี่เลี้ยงกบเลี้ยงปลาม่วนบ่
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่คือตอบสั้นแท้ <laughs> เอาตั้งแต่แต่กี้กินกบตอนนี้มาเลี้ยงกบกินกบบ่อ้าย
บ่
บ่ <laughs> นี่ล่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ยังยังจะบอกพี่น้องไว้เด้อค่ะ ว่าเวลาเราจะเฮ็ดเกษตรเนาะ อย่างเวเอ่อสมมุติว่าเราเลี้ยงงัวนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ใจต้องเด็ดขาดเด้เลี้ยงแล้วต้องต้องกล้านะคะกล้าที่จะขายกล้าที่จะปล่อยกล้าที่จะกินเพิ่นจั่งซี้นะคะ แต่ว่าส่วนมากคนอยู่นี่กินบ่กิน <laughs> กินแต่ลวกผักจ้ำแจ่วกินได้แน่ก็คือสิปลาปลาในสาเนาะ
ปลา ปลากินอยู่แต่ว่ากบบ่กิน
เออ กบเซากินเลยว่าซั่นพี่น้องเพราะว่าเลี้ยงเพิ่นมาตั้งแต่แบเบาะเนาะอ้ายเนาะ
เลี้ยงแต่น้อยๆเนาะ
เลี้ยงแต่น้อยๆบัดนี้พี่น้องพอมันใหญ่มาแล้วออนซอนเพิ่นน่ะนะค่ะจนบ่กินบ่แม่นว่าขี้เดียดขี้หยังเด้เนาะอ้าย
แม่
แบบว่าเอ็นดูนะคะดูเอ็นเอ็นดู <laughs> บัดนี้ปลานี่ก็คือเอาง่ายค่ะอยากอยากกินก็คือในสระเลยนะคะตักเอา
ปลากิน กินเกือบทุกขาบพุ่นละปลาน่ะ
ปลากินเกือบสุขาบว่าแม่นดอกคือสลัดแต่ <laughs>
แต่ว่ากบบ่กิน
แม่นบ่อ้ายฮู้บ่ว่าเด็กน้อยนักเรียนเขาว่าจั่งใดอั่นเวลาคุณครูบอกว่ากินปลาเยอะๆหน่อยจะได้ฉลาดว่าจั่งซี้นะนักเรียนมันเถียงตัวมื้อนั้น มันไม่จริงหรอกครับครูเพิ่นว่าถ้าปลาฉลาดทำไมมันถึงกินเหยื่อปลอมผมพุ่นน่ะ <laughs> ก็แม่นความมันเนาะ <laughs> อ่านี่ล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยก็สิใส่ห้ำเด้อค่ะเด้อ ปกติไอ้หัวอาหารไก่กระสอบหนึ่งตั้งแต่ตอนบ่ทันได้มีการลดต้นทุนน่ะนะอ้ายมันได้จักมื้อ
ได้อยู่สิบสองมื้อสิบสามมื้อนี่แหละครับเพราะว่าเสาสองโลแรงสองโลไก่สิบห้าโต
โอ้บัดนี้ตั้งแต่หาวิธีลดต้นทุนนี่เด้ค่ะได้ประมาณจักมื้อ
ได้เดือนหนึ่งครับเดือนกับมื้อหนึ่งอยู่
เดือนหนึ่ง โอ้เดือนมื้อหนึ่งสองมื้ออยู่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ อ่าต่อไปก็ใส่ห้ำเนาะอ้ายเนาะ
ใส่ห้ำ
ใส่ซ้ำนี่บ่ค่ะ
ใส่ สองโอ้นี่ล่ะ
สองกระโปะอันเดี๋ยวเด้อ หมาตายบ่นี่ เฮ้ย <laughs> โอ้ยลูกชาย เจ้าคือเป็นจังซี่พี่น้อง โอ้ย มันก็เป็นจังซี่ล่ะพี่
มานอนเฝ้ามานอนเฝ้า
เป็นจังซี่บ่นอนเฝ้าโอ้ใส่สองถะอันสองปุอิหยังก็เอิ้นหยังก็สองกะโอ
สองโอ
โอ้หัวอาหารใส่ซ้ำนี่บ่ค่ะ
อันนี้ก็จะ ซ้ำนี่ก็ประมาณจักสองขีดเดียว
อื ม ค่ะแบบเม็ดกับแบบผงแบบใดเพิ่นกินดีกว่ากันค่ะ
กะ แบบผงก็จะกินดีกว่าครับ
โอ้แบบผงกินดีกว่าอันนี้ซื้อมาผิด
นั่นนี่ซื้อมาผิด
<laughs> ผู้จัดการซื้อมาผิดค่ะพี่น้องอ่านี่ค่ะมาบอกวิธีการลดต้นทุนค่ะพี่น้องนะคะนี่ค่ะผู้จัดการเฮ็ดแบบนี้ให้กินทุกมื้อนะคะห้ามนี่กระสอบจักบาทพี่
สอบอร่อย
กระสอบละร้อยเนาะค่ะเนาะกระสอบหนึ่งได้แบบแน่น
แบบนั้น
อืม โอ้ยอัน หมานี่แม่ โอ้ยนอนหลับดีแฮงไปไปไปให้อาหารไก่แล้วเตือนเตือนเตือน ไปค่ะพี่น้องสิพาไปเมืองไก่ผู้จัดการค่ะนะคะเดี๋ยวไปให้อาหารไก่กันค่ะไปกันเลยไปตัวเนาะ นี่ค่ะพี่น้องแหนแดงเขามีทุกหม่องนะคะ แหนแดงมีทุกที่น่านว่าจะเปิดก็ออกมาแล้ว ทั้งเบอุ้ยสีงามแห้งเนาะค่ะขนเพิ่นไอ้
เหลื่อมงามอยู่
อู้ขนเหลือมงามแห้งพี่น้อง คุณค่ะห่มใส่คุณน่ะอุ้ย โอ้นี่นะคะ พี่น้องคะการลดต้นทุนของผู้จัดการนะคะลดได้อีหลีค่ะ พี่น้อง แล้วก็มีหลายๆเมนูนะคะบ่ได้แค่บ่มีแค่เมนูเดียวค่ะ พี่น้อง
แหนแดงแน่ผักบุ้งแน่ครับ
อ่าแหนแดงแน่ผักบุ้งแน่นะคะ
เปลี่ยนเป็นภาคเช้าก็อาจจะกินผักบุ้ง
อืม โอ้สุดยอดแฮงพุ่น เพิ่นมักกินอยู่ตัวละอ้ายเนาะ
กินครับกิน
เอามาให้แรกๆนี่กินอยู่บ่ค่ะ
ก็ได้คลุกกันก็กินเริ่มกินเยอะอยู่แล้วครับ
โอ้พี่น้องคะการที่เราจะห้อยไอ้แขวนไอ้ที่ใส่อาหารเพิ่นนะคะ แนะนำว่า ให้เขินจากดินนะคะ พี่น้องเพราะว่าหยังเพิ่นถ้าเราเอาลงแบบว่าตีนเพิ่นจะถึงอะนะคะตีนเพิ่นจะถึงแล้วเพิ่นจะเคลียร์เคลียร์นี่เราจะเสียเปลืองหัวอาหารเรา นั่นนะคะแบบว่ามันจะเหี่ยลงอะนะคะเพราะว่าไก่นี่คือสัญชาตญาณของเพิ่นเพิ่นจะมักเคลียร์เนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นได้เคลียร์แล้วเพิ่นกินกินกินไปเคลียร์ไปกินไปเคลียร์ไปนี่คือจะเหี่ยหลายกว่าได้กินน่ะนะคะ น้ำคือกันนะคะ พี่น้องก็คือจะให้เพิ่น บ่ให้เอาตีนขึ้นไปถึงว่าซั่นซะไปไกลถึงไปเคลียร์ถึงอะนะคะก็คือประมาณนี้นะคะ อ่าพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มองตะกร้าเพิ่นนะคะ ก็เอาไว้ให้เพิ่นออกกำลังกายค่ะ พี่น้องเพิ่นก็สิกระโดดขึ้นไปโหนอยู่เทิงนี้นะคะ มองนี้นะคะ เป็นหยังเฮาคือต้องแขวนแบบนี้ค่ะ พี่น้องก็คืออ่าข้อดีของเพิ่นก็คือ เวลาเฮาเอาผักบุ้งผักชูรสจั่งซี้มาวางไว้ เอ่อตะกร้าเพิ่นก็จะบ่ได้ติดดินผักก็จะบ่เปื่อยบ่จืดไวนะคะ พี่น้องบัดนี้ก็ไก่ก็สามารถกระโดดขึ้นไปโหนเล่นได้นะคะยามกลางเว็นก็มาแอบเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็สิโหนเล่นนะคะ บัดนี้คือตรงนี้นะคะเราก็จะเอาไว้แบบว่าบางเทื่อเราเอาอาหารว่างมาให้เพิ่นเช่นบักหุ่งสุกกล้วยอิหยังจั่งซี้นะคะเราก็จะบ่ได้เอาไปรวมกันกับอันหม้องที่เอาไว้อาหารให้เพิ่นจั่งซี้นะคะเพราะว่าบางเทื่อมันก็เกิดการอับการจืดเพราะว่าอันนี้เราก็สามารถเอาไปล้างได้นะคะ การเฮ็ดเล้าไก่ผู้จัดการเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะ อุ้ยนี่ค่ะพี่น้องไข่ใหญ่แล้วค่ะแต่กี้บ่ใหญ่ปานนี้ค่ะ พี่น้องอู้ นี่ค่ะ อ่า ก็จะแชร์กับพี่น้องแน่เนาะค่ะเนาะแบบการที่เฮาให้แบบว่าพืชผักที่แบบว่ามีโปรตีนสูงจั่งซี้ไข่เพิ่นก็จะเป็นลูกใหญ่นะคะ พี่น้องไข่เหลืองเพิ่นน่ะนะค่ะก็จะลูกใหญ่อู้พี่น้อง ใหญ่ขึ้นแบบหลายแฮงค่ะ โอ้หวงไข่บ่ <laughs> ขอแน่ นะคะ การเก็บไข่นะคะ พี่น้องเฮาก็จะบ่เก็บหมดนะคะเฮาก็จะเอาไว้หน่วยหนึ่งสินะคะ เพราะว่าให้เขาแบบว่า เอ่อหูว่าเป็นหมองไข่ของเพิ่นนะคะเขาก็จะกลับมาไข่อยู่นี่นะคะ อ่ะไปเก็บอีกฝั่งหนึงลูกไป นี่ค่ะ ขี้ไก่นะคะ พี่น้องพื้นนี่เราก็จะเอาแกบมาเทเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะพอมันแห้งแล้วนะคะแห้งแล้วหลายแล้วเราก็จะเอาหายใส่กระสอบไว้นะคะ พี่น้องเอาไว้จะใส่พืชผักเราก็ได้นะคะ นี่ค่ะอ้าวน้องโตโน่ครับ เก็บไข่ ตรงนี้ก็มีไข่ค่ะพี่น้องไข่นี่เฮาบ่ได้ซื้อแล้วนะคะ พี่น้องทุกมื้อนี่มื้อหนึ่งนี่ค่ะมื้อหนึ่งเก็บได้ประมาณนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โอ้ได้สิบห้าหน่วยป่ะโอ้เก่งมากเลยนะคะกำลังพากันรุ่มกินนะคะเช้าแลงเขาก็จะให้อาหารแบบนี้นะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เราไก่เฮากับพยายามอย่าให้จืดนะคะ เพราะถ้ามันจืดแล้วมันก็จะแบบว่าเอ่อกลิ่นไม่พึงประสงค์ก็จะตามมานะคะ แล้วก็จะแบบมีพวกเอ่อเสือล่าอย่างสินะคะนี่ค่ะประตูนะคะ อ่ะโชว์ไข่หน่อยสินี่นะคะ พี่น้องอ่ะใส่ละนี่ค่ะไข่แห้วค่ะ พี่น้อง โอ้หน่วยใหญ่กว่าเก่าเนาะอ้ายเนาะ
ใส่เบอร์ใดเลยซ้ำนี่
<laughs> แต่ว่าใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะคะ พี่น้องคะอย่าลืมเลี้ยงแหนแดงไว้เด้อค่ะเด้อ <laughs> แหนแดงนี่ลดต้นทุนได้ดีนะคะอ่ะมื้อนี้เอาคลิปสั้นมาฝากพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามแลงนะคะ พี่น้อง นี่ก็จะเป็นเหล่าไก่บ้านค่ะเหล่าไก่บ้านกำลังฟักกำลังออกลูกนะคะ พี่น้องเลี้ยงแบบว่าเริ่มต้นจากแค่สองสามตัวเองค่ะ พี่น้องนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องมื้อนี้สวัสดีค่ะ